วังสวนบ้านแก้ว ตั้งอยู่จังหวัดจันทบุรี เป็นพระราชฐานของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ในรัชกาลที่ เจ็ด วังสวนบ้านแก้วมีทัศนียภาพที่สวยงาม มีลำคลองบ้านแก้วไหลพาดผ่าน มีทิวทัศน์ พรรณไม้ สนามกอล์ฟที่สวยงาม เมื่อสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ได้อัญเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจากประเทศอังกฤษกลับสู่ประเทศไทยในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นั้น รัฐบาลได้ใช้พระตำหนักวังสุโขทัยเป็นสถานที่ทำงานของกระทรวงสาธารณสุข สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจึงได้เชิญเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ไปประทับณพระตำหนักของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ในวังสระปทุม แต่เนื่องจากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงมีพระราชหฤทัยที่อ่อนโยน ไม่ต้องพระราชประสงค์ที่จะทรงรบกวน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการประทับณพระตำหนักวังสระปทุมนานเกินควร อีกทั้งทรงมีพระราชประสงค์ที่จะมีที่ประทับสำหรับพักผ่อนพระอิริยาบถ จึงถวายบังคมทูลลาออกจากวังสระปทุม เพื่อมาสร้างวังบ้านสวนแก้วขึ้นในจังหวัดจันทบุรี ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ในการก่อสร้างพระตำหนักและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ในสวนบ้านแก้ว สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี โปรดให้เป็นไปด้วยความประหยัดมากที่สุด โปรดให้จ้างชาวจีนมาสอนข้าราชบริพาร สร้างโรงทำอิฐ เผาอิฐ เผากระเบื้องมุงหลังคา แต่เนื่องจากการก่อสร้างพระตำหนักใหญ่ต้องใช้อิฐเป็นจำนวนมาก การขนส่งมาจากกรุงเทพเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและเสียค่าใช้จ่ายสูง อิฐของสวนบ้านแก้วจึงเป็นอิฐคุณภาพดี ขนาดใหญ่ เช่นเดียวกับอิฐบางบัวทอง มีสัญลักษณ์เป็นตัวอักษรว่า สบก ใช้ก่อสร้างเฉพาะในสวนบ้านแก้วเท่านั้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสิบห้า พระองค์มีพระชนมายุสูงขึ้น และพระพลานามัยไม่สมบูรณ์นัก ดังนั้น เมื่อรัฐบาลได้กราบบังคมทูลพระกรุณาขอรับพระราชทานที่ดินสวนบ้านแก้ว เพื่อจัดตั้งวิทยาลัยครูจันทบุรี โดยทูลเกล้าถวายเงินเพียง สิบแปด ล้านบาท ด้วยพระราชปณิธานและพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ในการพระราชทานโอกาสทางการศึกษาแก่ประชาชนในจังหวัดจันทบุรี จึงทรงเสียสละพระราชทานสวนบ้านแก้วแก่กระทรวงศึกษาธิการ และได้ย้ายไปประทับณวังสุโขทัยจวบจนวาระสุดท้ายของพระองค์ หมู่พระตำหนักและอาคารประกอบ พระตำหนักใหญ่ ตำหนักเทา เป็นพระตำหนักครึ่งตึกครึ่งไม้ ครึ่งสถาปัตยกรรมแบบยุโรป ทาสีเทา ชั้นบนเป็นห้องพระบรรทมของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี และมีเฉลียงสำหรับพระองค์ทรงทอดพระเนตรทัศนียภาพรอบๆวัง พระตำหนักดอนแค ตำหนักแดง เป็นพระตำหนักสองชั้น สถาปัตยกรรมแบบยุโรป สร้างด้วยไม้สักทาสีแดง มีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังพระตำหนัก จัดเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี กับหม่อมเจ้าผ่องผัดมณีจักรพันธ์ ราชเลขานุการในพระองค์ จนกระทั่งเสด็จกลับวังสุโขทัย พระตำหนักเทา เป็นตำหนักครึ่งตึกครึ่งไม้ ทาสีเทา สถาปัตยกรรมแบบยุโรป ออกแบบโดยหม่อมเจ้าสมัยเฉลิมกฤษดากร พระตำหนักแดงเป็นตำหนักสองชั้น สถาปัตยกรรมแบบยุโรปสร้างด้วยไม้สัก ทาสีแดง จัดเป็นที่ประทับของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่และราชเลขานุการ เรือนเทาเป็นเรือนไม้ชั้นเดียว ทาสีเทายกใต้ถุนสูง จัดเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ในระหว่างการก่อสร้างพระตำหนักใหญ่ เรือนแดงเป็นเรือนไม้ชั้นเดียว ทาสีแดง ทั้งหลัง ยกใต้ถุนสูง จัดเป็นบ้านพักของข้าหลวงที่ตามเสด็จมาจากกรุงเทพ เรือนเขียวเป็นเรือนไม้ชั้นเดียวทาสีเขียวทั้งหลัง ยกใต้ถุนสูง จัดเป็นบ้านพักของราชเลขานุการ ปัจจุบันเป็นที่ทำการของผู้ที่มาติดต่อขอเข้าชม วังสวนบ้านแก้ว ศาลากลมซุ้มดอกเห็ด เป็นศาลาทรงกลม รูปดอกเห็ดมีทางเข้าสองทาง อดีตเคยเป็นที่เสวยพระสุธารสชา สวนส่วนพระองค์ สวนผลไม้ เป็นสวนก่ออิฐถือปูนเพื่อกั้นรอบๆบริเวณ โดยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีใช้เป็นสถานที่เลี้ยงเป็ด ห่าน ไก่ และนกหงส์หยก สวนส่วนพระองค์ สวนดอกไม้ เป็นสวนดอกไม้ส่วนพระองค์ มีสระสำหรับเลี้ยงเต่า เลี้ยงปลา จัดเป็นสถานที่พักผ่อนพระราชหฤทัยส่วนพระองค์ ปัจจุบันพระตำหนักองค์ต่างๆในวังสวนบ้านแก้ว ตั้งอยู่ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี